อยู่ด้วยกันก็จริงแต่ว่ามันมีเรื่องพวกเนี้ย แม่เขาก็ต้องส่งเงินมาให้ทั้งนั้นที่แม่เขาก็เองก็ยังมีหนี้อยู่ ทีนั้นมันก็ กดดันทางครอบครัวเขาอะไรเงี้ย
อืม
ผมต้องยอมรับทางนี้ครับทั้งนั้นที่เขาเป็นหนี้อยู่เขาก็ยังส่งเงินมาให้กินใจ
เราอะเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงแม่เขาอะเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะหมายถึงว่าแม่เป็นหนี้แล้วคือพ่อเพราะพ่อเราไม่ได้เอาเงินไปจ่ายแม่เขาแม่เขาเป็นหนี้แม่เขายังเอาข้าวให้เรากินอีก
ใช่ครับ
แม้แต่ค่าใช้จ่ายไปสอบใบประกอบอาชีพล่าสุดที่ลำปางนี่ค่ะ สองคนนี้10,000 กว่าบาทแม่ไปหาเข้ามานะคะ ถ้าไม่มีใบนี้ก็ไม่สามารถไปเป็นครูได้แม่จงต้องจำยอม บากหน้าเนี่ยไปขอยืมเขาเอาเงินมาให้
แล้วนี่แม่เป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ล่าสุดที่เขาไปสอบกันเนี่ยแม่เป็นหนี้เขามา12,000ค่ะเพื่ออนาคตของลูกไงค่ะ แม่คนนี้แม่คำว่าแม่เนี่ยคือผู้ให้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ให้เห็นแก่ตัวนะคะให้อนาคตลูกถึงเขาไม่ได้อยู่ในท้องแม่แม่ไม่ได้เลี้ยงมาแต่แม่ต้องให้เขา แต่คุณไม่มีเลย
ตอนนี้แม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
เป็นหนี้อยู่ ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ 80,000 80,000ทอง แล้วก็80,000ที่ยืมเขามา 160,000
160,000
แล้ว ที่ไปสอบ ใบประกอบอาชีพ
12,000
12,000ค่ะ
ที่เอามาให้ช่วยเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
ทั้งที่มีปัญหากันแล้วเนี่ยก็ยังไปช่วยเขาอีกนะ
ช่วยค่ะมาสองเมื่อกี่วันนี้เองล่าสุด
ไม่งั้นเขาจะเป็นครูไม่ได้
ใช่ค่ะถ้าไม่มีใบนี้ คุณพ่อเคยคิดไหมคะ
ผมรับรู้อยู่ครับผมรับรู้อยู่ครับ
คิดถึงหัวอกลูกไหมคะคิดถึงอนาคตที่ลูกจะต้องไปอีกยาวไกลไหมคะถามนิดนึงค่ะนิดเดียวคุณพ่อคิดมั้งคะ
ผมคิดครับ ผมก็บอกแม่แล้ว
คิดแล้วทำไมคุณพ่อทำอย่างนี้ทำไมไม่วางแผนอนาคตลูกเหมือนแม่แม่เนี่ยเป็นผู้หญิงทำงานคนเดียวพ่อเขาทำไม่ได้
แม่ครับ แม่ครับ ผมอะ ติดอยู่อย่างเดียวเลยแม่ผมติดอยู่อย่าง
แต่แม่ทำได้เต็มที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรแม่
ขอโทษครับ ขอโทษทั้งปอแล้วก็พ่อแล้วก็แม่
พูดกัน แม่เรานะ แม่ไม่โกรธแล้วหรอกแม่โกรธพ่อเราคนเดียวที่ทำให้เป็นอย่างนี้แม่เกลียดด้วยนะ คนที่ไม่รักถือสัจจะวาจาแต่แม่เป็นคนที่เลี้ยงลูกมาถือสัจจะวาจาสอนลูกให้เป็นคนดีถูกบูชาเคารพสัจจะวาจามาก
ปอ ขอโทษนะ
ผู้กันก็ยังเป็นลูกแม่เหมือนเดิมไปหาสู่แม่ได้เหมือนเดิมนะลูก
ผมขอโทษ พ่อครับ
เป็นเพื่อนกันได้ลูก
ผมขอโทษนะพ่อ
อยากเจอคุณแม่มากเลยอะ คือแบบ พี่ดิวดู คลิปน้องผู้กัน แล้วก็น้องปอคือแบบว่า คือตอนเนี้ย พี่รู้สึกสงสารคุณแม่ฝ่ายหญิงมาก เพราะว่า คุณแม่ฝ่ายหญิงนี่คือแบบทุ่มเททุกอย่าง รักน้อง ผู้กันเหมือนลูกชายคนหนึ่งเลย ที่ไปอยู่ในครอบครัวของฝ่ายหญิง แล้วก็ตอนนี้แม่ก็แบกหนี้แบกภาระ ซึ่งแบบหัวอกคนเป็นแม่ คือสำหรับพี่ดิวนะทุกคนคือแบบอย่างแม่พี่ดิวอะ ต่อให้เขาไม่มีเขาก็ต้องหาให้ลูกวันที่พี่ไม่มี แล้วพี่ก็โทรไปแบบ ขอเงินแม่อย่างเงี้ยพี่เข้าใจเลย บางทีเราไม่รู้ว่า เขาต้องไปหายืมมาจากไหน แต่เขาก็ต้องแบบ หามาให้ลูกให้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ อยากเจอคุณแม่นะครับ คุณแม่ ถ้าใคร
พอตามหาแม่น้องแมงปอพบก็มาใช้หนี้ซอยแม่ลำเพย200,000 บาท พาน้องแมงปอกับน้องผู้กันเข้ามากรุงเทพแล้วก็มาช่วยเป็นทุนการศึกษาน้องอีก 200,000 บาท และยังสัญญาอีกว่าเมื่อเรียนจบเรื่องกยศ.บ่ต้องห่วงพี่ดิวจะดูแลเอง มาเบิ่งคลิปต่อไปค่ะ
ตอนนี้คือข่าวดิวทุกสำนักทุกช่องทุก เต็มเลยสองวันวันนี้แต่น่าจะซาไหมวันนี้
ใช่
วันนี้เบาลงแต่
ไม่ต้องถามคนแพ็คมาเหรอ มันที่หมื่นกระปุก
ป๋าไปเห็นเหรอ
โอ้โห ไอ้มินให้ดูในหมื่นกว่ากระปุก20,000ไม่รู้ไอ้มินบอกโอ้โห
ของมินได้เก๊กกี่บ้านอินเป็นพันไหม
ไอ้มินอ่ะ
ฮะ
นี่ได้เยอะ
เอาหรอ
ไอ้มินได้3-4 แสนเหมือนกัน
หรอ
เออ ไหลเลยก็บอกโอ้ทำเงินระเบิด
กดแชร์หน่อยนะครับแม่กดแชร์นะครับใครเข้ามาไลฟ์สดนี้นะครับกดแชร์ กดแชร์ให้น้องดิวหน่อย เป็นกำลังใจหน่อยครับกดแชร์หน่อยครับ มาได้มาทักทายกันสักทีได้มาเล่า กันสักทีครับแม่ FC ก็น่ารักมาก มาทำงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ เอาคนละดิวพูดตรงๆนะดิวไปทำดีมาไปทำคุณงามความดีมาขอไปเลยคนละ20แชร์ได้ไหมแม่
ได้ครับ
ขอได้ไหมครับแล้วดิวอยากจะบอกว่าหลายๆคนน่ะอยาก support ดิวเยอะมากแล้วก็ดิวขอบคุณ ทุกกำลังใจเลย ดิวขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่แบบแฟนคลับมอบให้นะครับ วันนี้เสียงแหบเสียงแห้งแล้วแต่ว่าใจสู้ครับแฟนคลับสวัสดี 2,000 คน สวัสดี 2,000 คนใน Facebook ด้วยนะครับ ดีใจมากดีใจมากครับที่ ได้ทำความดีให้กับสังคมแล้วก็ขอบคุณ ข่าวสารทุกช่องทางนะครับที่แบบว่าเอาเรื่องราวดีๆไปบอกนะครับขอบคุณทุกคนมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ FC คือแบบมันดีไปหมดอ่ะมันตื้นตันใจครับ ขอบคุณมากครับ 2,400 โหคนดูเยอะมาก ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแม่ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับใครแชร์ขอให้บุญกุศลที่ดิวทำนะครับส่งเสริมบารมีแฟนคลับให้มีแต่ความสุขความเจริญ วันนี้เวลา 14:28 น.น้องดิวไลฟ์สดนะ 14:28 นะครับใน Facebook นะแฟนคลับเตรียมตัวนะครับโอ้ 3,000 คน โหเอาไงอ่ะ ลูกค้าน่ารักมาก FC น่ารักมากใครเป็นแฟนคลับใหม่ ใครเพิ่งมาติดตามเพจจริงน้องดิวกดหนึ่ง ใครเพิ่งมาติดตามครับแม่พี่วนิดาสวัสดีครับ 3,000 คน ลูกค้าคนไหนเพิ่งมาติดตาม ใครติดตามมาจากน้องผู้กัน น้องผู้กันน้องปอใครติดตามมาครับแม่ลำเพยที่ดิวไปใช้หนี้สินให้นะครับทุกคน เป็นไงบ้างดิวถามหน่อยดูคลิปแล้วมีความสุขไหมครับ ดูคลิปแล้วมีความสุขไหมแฟนคลับ ดูคลิปแล้วมีความสุขไหมครับเรื่องราวดีๆ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับ2วันนี้ดิวมีความสุขมากดิวจะไปกำแพงเพชรอีกหนึ่งรอบนะดิวจะไปอีกนะครับอีกหลายๆรอบเลยนะครับดิวจะไปถามชีวิตแม่ลำเพยนะครับหลังจากที่ดิวปลดหนี้ให้เป็นไงบ้างชีวิตดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ดิวจะไปหาคุณแม่อีกนะครับอยากได้ครีมไข่มุกอุ้ยน่ารักขอบคุณครับเอาไหม อยากซื้อครีม อยากซื้อครีมน้องดิวเหรอเอาเหรอเอาไหม เดี๋ยวดิวทำให้เอาไหม พี่อินให้สัก100 คนก็ได้
ได้เลยครับเรียบร้อยจ้ะ
ดิวให้ครีม100ท่านเอาไหมเพราะว่าบางคนแบบน้องดิวอยากแบบอยากอุดหนุนใจอ่ะน้องดิวใจดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ดิวให้ครีมเซตนี้เป็นเซตเขาเรียกว่าเซตน้องใบปอกับผู้กันที่แบบเป็นเซตแห่งความสุขแล้วกัน
ได้เลยครับ
เป็นเซตแห่งความสุขที่ดิวไปใช้หนี้ให้น้องปอน้องผู้กันแล้วก็ผูกแขนให้รวมทั้งหมด 400,000 บาทเป็นเซตแห่งความสุขบางคนแบบว่าโห ไปซื้อครีมไข่มุก ทุกคนเชื่อไหมบางคนไปซื้อตามแบบ ต่างๆเพจต่างๆนะครับแล้วก็ซื้อกับน้องๆนะครับซื้อกับน้องสาวดิวด้วยซื้อกับน้องลีน่าซื้อกับน้องมูมีนอย่างเงี้ยครับบางคนไปซื้อตามแบบ ตามต่างๆนะครับก็ขอบคุณมากแต่ครีมไข่มุกวันไหนวันนี้ลูกค้าจะได้ซื้อครีมกับดิวครั้งแรกในรอบกี่หลายเดือนมาก
ใช่ครับหลายเดือนมาก
ดิวไม่ค่อยได้มาไลฟ์ใน Facebook นะครับขอบสวัสดี Facebook ด้วยนะครับ Facebook ฝากติดตามด้วย 4,000 คน คนดูเยอะมาก ลูกค้าดูเยอะมาก รักทุกคนนะครับขอให้มีความสุขนะ ดิวไม่เสียดายเงินเลยแม่ดิวไม่เสียดายเงิน400,000ที่ดิวเอามอบให้น้องๆเลยดิวได้ปลดทุกข์ในใจน้องอ่ะ ดิวได้ช่วยเหลือค่างานแต่งน้องอ่ะ ดิวดีใจมากแล้วก็ดิวได้ช่วยเหลือนะครับถ้าน้องเรียนจบปริญญานะครับดิวก็จะใช้หนี้กยศให้น้องทั้งสองคนเลยไม่ใช่แค่ผู้กันดิวใช้หนี้กยศน้องปอกับน้องทั้งสองคนเลยนะครับ ขอส่งน้องถึงฝั่งฝันนะครับไม่หวังอะไรเลยแม่วันนี้ลูกค้าคำหนึ่งอ่ะลูกค้าบอกว่าอยาก support น้องดิวบ้างอ่ะมีแต่เป็นผู้ให้มาตลอดอยากให้น้องดิวรับบ้างนี่คือเห็นข้อความนะน้ำตาไหลเลยอ่ะ เห็นข้อความน้ำตาไหลเลยอ่ะแฟนคลับแบบว่าอยากให้น้องดิวมีความสุขบ้างอ่ะ ลูกน้องขอบคุณลูกน้องนะลูกน้องตอนนี้นะครับทำงานกันหนักมากขอบคุณสู้ไปด้วยกันกับพี่หน่อยช่วงนี้นะครับ ขอบคุณรายการโหนกระแส ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ ขอบคุณพี่เอสด้วยนะครับที่เป็น บอสที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นแบบคนดีลงานมาให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสะพานบุญโหนกระแสขอบคุณช่อง3ไม่ลืมเลยขอบคุณไทยรัฐ ขอบคุณช่อง8นะครับที่ ตีแผ่เรื่องราวนี้ออกไปแล้วสังคมแบบ มีความสุขกันมากนะครับแล้วก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณน้องดิวธีรภัทร ขอบคุณตัวเองด้วยเพราะว่าดิวต้องรักตัวเองด้วยอย่างน้อยๆดิวต้องฮีลใจให้ตัวเองให้ดิวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ที่ติดตามเรื่องราวนี้ยังไม่จบนะ เรื่องราวนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ เรื่องน้องปอกับน้องผู้กันแล้วก็ครอบครัวเขายังไม่จบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องติดตามพ่อบอยเราต้องติดตามให้กำลังใจพ่อบอย เราต้องให้กำลังใจพ่อบอยต่อไปนะแฟนคลับเราต้อง support พ่อบอยว่าครอบครัวนี้ จะให้อภัยกัน 100% หรือเปล่าเราต้องติดตามกันต่อไปแล้วให้กำลังใจต่อไปดิวอยากให้ใจดิวนะดิวอยากให้ครอบครัวนี้เขาให้อภัยซึ่งกันและกันได้แล้วหาทางลงเอยให้มีความสุขให้มากที่สุดและหลังจากนั้นภารกิจเราจะสำเร็จ อันนี้คือภารกิจของดิวคือภารกิจสานฝันให้ผู้กันกับปอ
ใช่ครับ
ให้เขากลับมาอย่างน้อยๆกลับมาฮิวใจกัน กลับมาทำเรื่องราวดีๆแล้วสู้ไปด้วยกันในวันที่จนก็ผ่านมาได้แล้ว วันนี้ถ้าจะรวยถ้าจะมี ก็ต้องมีไปด้วยกันนะปอกับผู้กันนะแล้วก็หนี้กยศ ทุกอย่างที่หนูกู้มาเรียนวันที่หนูรับปริญญาแล้วจบจริงๆเรียนจบแล้ว พี่ดิวจะขอไปรับปริญญางานของหนู2 คนแล้วก็เอาเงินที่หนูกู้มาเรียนพี่จะใช้หนี้ให้ทั้งหมด พี่ขอเป็นคนหนึ่งที่ support แล้วก็ส่งให้ไปถึงปลายทาง สำหรับดิวนะครับใครที่ติดตามน้องดิวนะ ดิวไม่ได้ให้น้องเซ็นสัญญากับดิวอะไรทุกอย่าง ดิวไม่ได้หวังผลอะไรกับน้องแต่ดิวหวังเป็นแค่กาวใจเป็นกรรมเทพ ที่ให้อะไรหลายๆอย่างให้กับสังคมได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ใช่ญาติโกโหติกาหรือสายเลือดแต่ดิวก็สามารถ support คนได้แฟนคลับใน Facebook ก็รู้ว่าแฟนคลับติดตามดิวตอนนี้3 ล้านคนเต็มแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่เกือบ3 ล้านลูกค้าติดตามดิว3 ล้านคนใน Facebook แล้วดิวอยากจะบอกคำนึงนะ วันแรกที่ดิวเดินมาเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า จนถึงวันนี้ ลูกค้าให้ดิวเยอะมาก ให้บ้านดิวให้ดิวมีครอบครัวที่ดี ให้แม่เรียบให้ป้าไข่ ให้น้องสาวดิวมีบ้านมีชีวิตที่ดีมาก แล้ววันนี้ดิวจะลืมคนที่ ให้ดิวมา ได้ยังไง ดิวต้องเอาเงินที่แฟนคลับ support ไปช่วยเหลือสะพานบุญคนที่ตกทุกข์ได้ยากและคนจนต่อไป นี่คือความสำเร็จที่ดิวได้คือความสำเร็จจาก mindset และความคิดแล้วก็ชีวิตของน้องดิว 5,000 คนขอบคุณครับแม่ฝากกดแชร์ด้วย วันนี้ดิวอยากเป็นสะพานบุญในเมื่อวันหนึ่งอ่ะดิวเคยไม่มีมาแล้ววันนี้ดิวมีดิวประสบความสำเร็จ เมื่อก่อนนะเสื้อผ้าดิวใส่แค่ตัวละ100ทุกวันนี้เสื้อที่ดิวไปช่วยเหลือดิวใส่เสื้อตัวละแสนใส่นาฬิกาเรือนละ 2-3 ล้านไปช่วยเหลือคน ดิวรู้สึกว่ามันคือความรู้สึกที่มันแบบ แฟนคลับให้ดิวมาเยอะมาก ลูกค้าดิวกราบเท้าลูกค้านะ ทุกคนเลย ดิวกราบแทบเท้าลูกค้าทุกคนไม่ว่าเงินบาทเงินสลึงเงินหมื่นเงินพันเงินแสนเงินล้านที่ช่วยเหลืออุดหนุนดิวมาตลอดเป็นผู้ชายตั้งแต่วันนั้น ผู้ชายที่ชื่อดิวธีรภัทรจนถึงวันนี้ ออกข่าวเกือบทุกช่องแล้วเป็นไวรัลมาก แล้วเลื่อนไปไหนเจอแต่หน้าตัวเองแล้วภูมิใจในตัวเองมาก ภูมิใจมากที่ได้ทำให้กับสังคมให้กับประชาชนให้กับคนรอบข้างให้กับเชื่อไหมสิ่งที่ดิวให้ไปคือรอยยิ้มของสังคมคือประชาชนคนไทยได้มีรอยยิ้มบางคนร้องไห้บางคนร้องไห้กับคลิปน้องปอน้องผู้กัน บางคนได้เห็นอะไรดีๆกับสังคมที่แบบว่าได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือ สิ่งที่ดิวไปหาคุณแม่ลำเพย ถ้าแฟนคลับใน Facebook ติดตามดิวจะรู้เลยว่าที่ดิวไปช่วยเหลือแม่ลำเพยอ่ะแม่ลำเพยชีวิตเหมือนน้องดิว เหมือนแม่น้องดิวแม่ใครเป็นแม่คนกดหนึ่ง ใครเป็นแม่คนกดหนึ่ง แม่คือผู้ให้ใช่ไหมครับ คนที่เกิดมาเป็นแม่คนแม่คือผู้ให้ใช่ไหม จริงๆแม่คือผู้ให้ให้ได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเลือดก็กรีดให้ลูกได้ เหมือนแม่ลำเพย แม่คือผู้ให้ส่งลูกเรียนตอนนี้ลูกอยู่ปี3ต้องเป็นหนี้แบกรับภาระทุกอย่าง ลูกจะหิวลูกจะหนาว ลูกจะทุกข์ลูกจะเศร้า แม่คนนี้จะกอดหนูให้แน่น เหมือนแม่ลำเพย เหมือนแม่น้องปอแล้วก็น้องผู้กัน แม่ คำว่าแม่ยิ่งใหญ่มากที่ดิวไปอ่ะดิวไปเพราะแม่เลย ดิวไปเพราะแม่ลำเพยที่ดิวอยากจะไปปลดพันธนาการที่ดิวบอก ปลดพันธนาการปลดความรู้สึกที่มันอยู่ในใจ แม่คิดจะฆ่าตัวตายเอาหัวโขกกับฝาบ้าน เพราะว่าเพียงเพราะว่าเป็นหนี้ แล้วหนี้มันเยอะมากแล้วแม่อายุมากแล้วอ่ะแม่จะต้องหาที่ไหน แม่จะต้องไปหาเงินที่ไหน เพื่อมาจ่ายหนี้นี้ให้มันหมด แต่วันนี้ไม่เป็นไรแม่แม่มีน้องดิวอยู่ น้องดิวเคยบอกเสมอนะครับ 4,000 คน 4,000 จะ 5,000 คน วันนี้ดิวได้การตอบรับมาจากสังคมดิวได้ชื่อเสียงดิวได้เงินทอง มาจากสังคมมาจากแฟนคลับฐานแฟนคลับที่ดันดิวมาถึงจุดนี้ แล้ววันนี้ดิวจะลืมคนเหล่านั้นได้เยี่ยงไร ดิวจะนำชื่อเสียงดิวไปทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดและสูงที่สุด ถ้าวันนี้ดิวอยากบอกกับดารานักแสดงศิลปินหรือคนที่มีชื่อเสียงนะครับดิวอยากจะบอกทุกคนเลยว่า วันนี้เราได้ความศรัทธา มาจาก แฟนคลับ มาจากลูกค้ามาจากคนที่รัก วันนี้ถ้าเราไม่มีแฟนคลับดันก็ไม่มีเรา ดาราทุกคนในประเทศไทย ศิลปินหรือคนดังทุกคนในประเทศไทย น้องดิวขอเป็นสะพานบุญบอกคำนี้วันนี้เรารวยได้เพราะแฟนคลับ เรามีได้เพราะลูกค้านะครับไม่ได้มีได้แค่ตัวเรา ถ้าเราไม่มีคนเหล่านี้เราไม่เจริญ เราไม่ได้มาอยู่สุขสบายขนาดนี้ นี่คือความรู้สึกที่ดิวอยากจะบอกกับดาราสังคม แล้วก็คนที่มีชื่อเสียงในประเทศทุกคน ถ้าวันนี้แสงส่องมาถึงเราแล้วจงนำแสงนี้ไปส่องให้กับคนอื่นที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ที่เขาไม่ได้มี ที่เขากำลังทุกข์กำลังเศร้าเหมือนน้ำท่วมตอนนี้เป็นกำลังใจให้ชาวเชียงรายแล้วก็หนองคายด้วย ตอนนี้น้ำท่วมเยอะมาก ล่าสุดเดี๋ยวไปช่วยเหลือน้ำท่วมสุโขทัย1 ล้านบาท ไปแบ่งปัน แม้กระทั่ง วิทยุสื่อสารพี่ๆเขาอ่ะ มันพังฝนตกหนักมากดิวช่วยไปอีกเกือบ100,000ซื้อวิทยุสื่อสาร บางทีดิวปิดทองหลังพระเยอะมาก บางทีดิวทำดีมาเยอะมากแต่ดิวไม่ทวงบุญคุณใครนะวันนี้ดิวพูดเลยดิวอยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ดิวทำ ดิวอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าถ้าเรามีเงินแล้ว เราต้องมี mindset ที่ดีเราต้องมีความคิดกระบวนความคิดที่ดีเราต้องแบ่งปันคนได้ สุดท้ายแล้ว เมื่อเวลาเราตายไปเมื่อเวลาเราสูญหายไปสิ่งดีงามจะอยู่บนโซเชียล บางคนอาจจะเป็น inspiration รักพี่ดิวอยากให้พี่ดิวเป็นแรงบันดาลใจอยากให้พี่ดิวช่วยเหลือคนต่อไป ไม่ใช่แค่พี่ดิวใครจะมีเงินบาทเงินสลึง5 บาท10 บาทจุนเจือกันให้กำลังใจกัน เป็นกำลังใจให้ชาวน้ำท่วมด้วยนะครับล่าสุดดิวโอนเงินไปให้พี่บุ๋มปนัดดา เพื่อช่วยเหลือน้ำท่วม 100,000 บาท นะครับ ซื้อข้าวสารอาหารแห้งซื้อข้าวกงข้าวกล่องไปแจกช่วยเหลือน้ำท่วมเพราะว่าตอนนี้นะครับดิวไม่รู้เรื่องอะไรนะครับแต่ดิวรู้แค่ว่าใจดิวมีมากกว่าเงิน เหมือนแม่ลำเพย หัวใจดิวมีมากกว่าเงินที่ดิวมีอีกตอนนี้ อะไรที่ดิวช่วยคนไทยได้ดิวขอช่วยอะไรที่ดิว support คนที่ไม่มีได้ดิวขอ support ดิวขอฮิวใจให้ใครนะครับไม่ว่าใครจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะทุกข์จะเศร้าจะเสียใจจะผิดหวังขอให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราเกิดได้แค่ครั้งเดียวเราไม่รู้ว่าวันจะจบมันคือวันไหนเรารู้แค่วันเกิดเราไม่รู้วันตาย คนเรารู้แค่วันเกิดครับไม่รู้วันตายตัวเองแต่วันนี้ถ้ามีลมหายใจอยู่ทำให้ดีที่สุด แล้วจงพอใจกับชีวิตที่เรามีแค่นั้นเลยแล้วเราจะประสบความสำเร็จแฟนคลับ วันนี้ดิวรักตัวเองมากรักความคิดตัวเองมากแล้วลูกค้าแฟนคลับจะเห็นพัฒนาการของดิวว่า ดิวผ่านมาได้เยอะสักแค่ไหนดิวเคยเป็นเด็กเหลวไหลเคยเป็นเด็กพูดจาไม่ดีเคยทำไม่ดีแต่วันนี้ดิวพัฒนาตัวเองอะศักยภาพตัวเองอะดิวเป็นเจ้านายคนดิวเป็นลูกกตัญญูที่ดี ดิวเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม ดิว success กับความรู้สึก ดิวเต็มที่อยากซื้อครีมแล้วขอบคุณครับ FC บอกว่าอยากซื้อครีมแล้วพี่
ครับผม
วันนี้อย่างน้อยๆดิวเป็นเจ้าของแบรนด์ ดิวให้ใจเลย ครีมตัวนี้เหมือนการ support ไม่ซื้อก็ได้ ดิวขอเปิดครีมนะครับเพราะว่าดิวเป็นนักธุรกิจดิวต้องทำธุรกิจต่อไปดิวขอเปิดแค่เซตเดียวแล้วดิวจบเลยอย่างน้อยๆใครจะซื้อแค่เซตนี้แล้วเป็นความทรงจำดีๆว่าน้องดิวเขาช่วยเหลือคนดิวขายแค่ครีมเซตนี้นะ ดิวให้ครีมไข่มุก กี่กระปุกพี่เอ็น3 กระปุก
สามกระปุก
ดิวแถมเซรั่มฝ้าให้1
ครับผม
จากใจ ดิวให้ลูกค้าได้